3ตัวโผล่ชัดคอหวยแห่ขอโชคไอ้ไข่ ได้เลขไปลุ้นสมใจ สวัสดีค่ะ วันนี้ช่อง 3A ก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ นักเสี่ยงโชคนะคะ เดินทางไปกราบไหว้ขอโชคขอลาภจากไอ้ไข่สำนักสงฆ์พระพุทธบาทเขาถ้ำพระนะคะ ไม่พลาดนะคะ ได้เลขเด็ดไปลุ้นในงวดนี้นะคะ ที่สำนักสงฆ์พระพุทธบาทเขาถ้ำพระนะคะ ซึ่งอยู่ที่ตำบลนิคม เขาบ่อแก้ว อำเภอพยุหคีรี จังหวัดนครสวรรค์นะคะ มีชาวบ้านนะคะเดินทางไปกราบไหว้ขอพรขอโชคขอลาภจากไอ้ไข่ ซึ่งสำนักสงฆ์ได้อัญเชิญมาจากวัดเจดีย์ที่อำเภอศรีชน จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ โดยสำนักสงฆ์แห่งนี้นะคะได้สร้างศาลาไว้บริเวณด้านหน้าเขานะคะ ใกล้กับทางขึ้นเขานะคะ เพื่อให้ชาวบ้านในอำเภอพยุหคีรีนะคะ ได้มากราบไหว้ขอพรขอโชคขอลาภกับไอ้ไข่นะคะ ไม่ต้องเดินทางไปถึงจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ และว่ากันว่าไอ้ไข่ของที่นี่นะคะ ไม่แพ้ที่อื่นนะคะ มาอยู่ที่สำนักสงฆ์แห่งนี้ก็ให้โชคให้ลาภกับผู้คนที่เดินทางมากราบไหว้ขอพรแล้วนะคะ โดยชาวบ้านนะคะ มาขอโชคขอลาภแล้วก็จุดธูปขอเลขเด็ดจากไอ้ไข่นะคะ ปรากฏว่าเลขธูปโผล่มา 3 ตัวชัดๆเลยนะคะ คือ 523 นะคะ 523 นะคะ นี่เลยนะคะ บางคนก็ถ่ายรูปไว้ บางคนก็จำเอานะคะ แต่ที่แน่ๆเลข 3 ตัวโผล่ชัดแจ๋วเลยนะคะ 523 นะคะ ดูแล้วก็ขอให้ท่านได้ ขอให้ท่านโดนนะคะ ขอให้ไอ้ไข่นำโชคมาให้กับทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ